สวัสดีจ้าแลงนี้เนาะค่ะกับสาวอีสานบ้านทุ่งมื้อนี้ก็สิเป็นเมนูยำหมูยอมื้อนี้สิเป็นเมนูยำหมูยอน้ำยำแบบเข้มข้นเลย เบิ่งนะค่ะว่าอุปกรณ์หรือว่าเครื่องปรุงของเราเนี่ยมีหยังแหน่ก็สิมีบักนาว อันนี้หอมหัวใหญ่ ซอสพริก น้ำมะขาม น้ำตาล แล้วก็มะเขือเคีย นี่ค่ะ กระเทียมโทนของเรายังคงมีอยู่ เดี๋ยวเราสิใส่น้ำกระเทียมโทนแล้วก็หัวกระเทียมโทนลงไปนำ อันนี้ก็สิเป็นบักพริกเราตำใส่กับกระเทียมแล้วเรียบร้อยค่ะ บัดทีนี้เราสิเอาน้ำมะขามเปียกนี่ลงไปก่อน เป็นหยังเราคือเอาน้ำมะขามเปียก เพราะว่าน้ำมะขามเปียกมันสิมีความส้มแบบว่าส้มปะแล่มปะแล่มแบบเปรี้ยวๆอมหวานจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้เปรี้ยวจี๊ดคือน้ำน้ำมะนาว เราก็เลยใส่น้ำมะขามลงไปนำ สูตรเข้มข้นของเรามื้อนี้เข้มข้นแน่นอนค่ะ ก็สิเป็นซอสพริกใส่ลงไปเลย แล้วก็นี่ค่ะ น้ำกระเทียมโทน แล้วก็หัวกระเทียมโทนใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลทราย แซ่บนัวเข้มข้นแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้น้ำตาลละลายเนาะค่ะ อืม น้ำยำของเราแซ่บนัวเป็นที่สุด คนให้น้ำตาลละลาย ตามด้วยน้ำปลานิดจักหน่อยหนึ่งค่ะ คนให้เข้ากัน ได้ที่แล้วก็เดี๋ยวชิมรสชาติเบิ่งจักหน่อยหนึ่งค่ะว่าความเปรี้ยวหรือว่าความหวานของเราเนี่ยมันมันได้ที่แล้วหรือยัง อืม ความเปรี้ยวยังต้องเติมน้ำมะนาวลงไปนิดหนึ่งค่ะ บ่ต้องใส่หลายเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีความเปรี้ยวของน้ำมะขามอยู่แล้ว เข้มข้นอีหลีค่ะ แซ่บๆนัวๆ แล้วก็ใส่หมูยอลงไป นี่หมูยอของเราหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ลวกแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยค่ะ หอมหัวใหญ่ซอย มะเขือเทศซอยใส่ลงไป ตามด้วยขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะบัดทีนี้ เมนูยำนี่เนาะค่ะ เวลาที่พบปะสังสรรค์กันกับเพื่อนๆ หรือว่าเป็นเมนูหน้าเทศกาลนี่ เข้าท่าเลยค่ะ เฮ็ดกินกันง่ายๆค่ะ เพราะมันเป็นเมนูเฮ็ดกินกันได้ ง่ายๆเลย บ่มีพิธีรีตองอิหยังมากมาย ชิมรสชาติเบิ่งเลยค่ะบัดทีนี้ อืม กลมกล่อมเลยค่ะ นี่คือเป็นอีกเหตุผลที่เราใส่ความเปรี้ยวจากบักขามเปียก เพราะว่ามันส้มเนี่ย มันจะส้มแบบกลมกล่อม เปรี้ยวอมหวานแหน่นิดนึง เนี่ยค่ะ ส่ำนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟกันได้เลย เห็นบ่ค่ะว่าบ่ได้ยาก เฮ็ดกินกันง่ายๆเลยเนาะค่ะ ก็จัดจานเสิร์ฟกันได้เลยจ้า ยำหมูยอ น้ำยำเข้มข้น แซ่บๆนัวๆเลยค่ะ บอกให้เลยนะคะว่าสูตรนี้เด็ดแน่นอนค่ะ สีสันหน้าตามาทันทีค่ะ เป๊ะเวอร์ แซ่บเวอร์พร้อม นี่ค่ะ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ยำหมูยอสูตรสาวอีสานบ้านทุ่ง น้ำยำเข้มข้น พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับเมนูแซ่บๆ มื้อนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ กับสาวอีสานบ้านทุ่ง แซ่บๆนัวๆนำกัน ยำหมูยอ น้ำยำเข้มข้น ใส่น้ำมะขามเปียก แซ่บไปเลยค่ะตบท้ายนะคะเนาะ ก็จะเป็นถั่วดินคั่ว แซ่บๆกันไปเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟกันได้เลย นี่ละค่ะ ยำหมูยอสูตรสาวอีสานบ้านทุ่ง เป็นไงคะ หน้าตาน่าทาน เป๊ะเวอร์นะคะ หน้าตาสีสันแซ่บมากค่ะ